โอ้ควงเอวแรงมาก
อู้ โอ้
ว้ายสนุกแรงมากว้า
โอ้
ย สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบัสซันอีกแล้วจ้า
ยัง
นี่เราจะมา reaction T-pop
อย่านั่นคือน้องๆวงบัส
Buzz Because of You I Shine กับซิงเกิลล่าที่สุดที่มีชื่อว่า
อ่ะ
Liar
Liar เออรอบนี้คือเต็มวงละเด้อ
Yes หลังจากที่แยก sub unit ไป สอง เพลงสองวง
ถูกต้อง
คือคอนเซปต์เนี่ย เขารู้สึกจะมาโตขึ้น
อ่ามีความ bad มีความแบบว่าเอออะไรอะไรนะ
เออ เอาไปดูเลยดีกว่าจะเป็นยังไง
ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอ้
ก็โดน
เป็นผู้ต้องหานะโอ้จะเคี้ยวอะไรก่อน
จับเออ มาฝรั่งไงฟิลฟิล
ว้าว
โอ้
ดูมีแผนโอ้
โอ้ยเขาส่งซิกกันเขามี นี่คือจับเป็นคนสุดท้าย พิมพ์คนสุดท้าย
เออ คือนี่แกงต้มตุ๋นปะเนี่ยแกงคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าโอ้
เออ นี่คือพี่ยงนะ ที่ดูอยู่อะว้าว
ว้าว โอ้
ว้า
แรงมาก
ว
ว้ายโอ้อู้
โอ้
แอบสมใจนะ
ว้าย
อุ้ยโอ้
ว้ายเฮ้ลุคนี้คือ
ว้าย ซึ่ง
หล่อมากว้ายเอ้ย
เขาดีมาก
โอ้หนูจะไปโชว์คนอื่นทำไม
โอ้อู
โอ้้ควงเอวแรงมาก
โอ้
โอ้คุณโอ้โอ้
โอ้ลูกเรามา
โอ้ทันเส้นดีเลิศ
โอ้อันนี้ช่วงมีความแบบโอ s คูลนะ
เออ feel ฮิปฮอป old school
นี่คือท่อนฮุกใช่ไหมโอ้
เออ ว้ายสนุกแรงมาก
หยุด
เพิบดีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอวหักเอวหักเอวหัก โอ้ย
โอ
อ้าว
้ คือเขาควงเอวกันแรงเกินโอ้
คือแรงแรงเกินละแรงเกินละ
โอ้ โอ้
โอเค
โอ้
โอ้ โอ้
แรงมาก
โอ้ เป็น break dance เออเออถูก มิสเตอร์ real life โอ้ โอ
คือควงเอว้กันแรงมาก
โอ
ว้า
้
ย
อุ้ย สายตาเมื่อกี้คือ
โอ้จริงไม่ได้หนีนะ ว้ายคืออะไร
เป็นงานไป
เออ คือ จุว่าหนี
คือคือหนีจริงปะ เป็นคนหลอกคนลวง
ก็โกหกไป เป็นงานป่ายนะ อ่ะเป็นยังไงกับไลน์
แบบใหม่นะแบบแข็งแข็งแรงขึ้น
อืม ดูโตขึ้นภาพเราดูโตขึ้นเป็นแบดกาย
เออดูตัวขึ้น เป็นแบดกายรอบนี้มาแบดจริง
เออ
พูดถึงเรื่องเพลงก่อน
ส่วนตัวฉัน ก็ไม่ติดนะ
มีดูมีทรงนะ
เออ
แต่เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง
เออเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันคือองค์รวมมาดีนะ
เออองค์รวมดีองค์รวมดี
ฮุกก็เหมือนจะแอบดีแต่ก็ก็นิดนึง อะไรไม่รู้
<laughs>
ยังนึกไม่ออก
แต่ไม่ใช่รู้สึกว่าไม่ดีนะแต่ก็โอเคนะ
เออ แต่จริงๆก็คือโอครบองค์ครบองค์ประกอบนะ
เออจริง
พอเบรกดงเบรกแดนซ์อะไรก็มีนะ
ฮุกอาจจะซ้ำกันนิดนึงแต่ช่วงฮุกสุดท้ายอ่ะอันนั้นคือดี
อืมอืม
ที่มันไฮป์ขึ้น
เออ
เออ
อืม
แล้วมีเบรกแดนก็มีอันนี้ส่วนของ เอ็ม วี เอ็มใจอะไรต่างๆ
อ่า
production ก็คือรู้สึกว่า
เขามีคอนเซปต์
เออ
แล้วก็ทุกคนแบบโดนโดนใส่กุญแจเออโดนจับ
โดนจับ แต่พอดูจบแล้วรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไม่อาจจะหมายถึงว่าในสิบสองคนเนี่ยใครคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้ต้องหาจริงแต่เหมือนพยายามหลอกอยู่ว่าให้ดูว่าคนไหน
ใช่ว่าทุกคนรวมหัวกัน
เออ ให้รู้คนไหนเป็นคนที่โกหกคือนี่คือปั่นหัวอยู่คือชอบคอนเซปต์นะแต่รู้สึก เอ็ม วี อ่ะมันได้กว่านี้
ชอบ production ด้าน production ก็ดีแล้วนะแต่เหมือน
สิ
setting มันจำเจไปแบบไม่ค่อยหลากหลาย
อ่า อาจจะเป็นเช่นนั้นคือเช่นนั้นถ้ารู้สึกว่ามันไม่จึ้งพออาจจะแอบคาดหวังด้วยแหละเพราะว่าอุ้ยอุตส่าห์แบบ comeback วง
อืม
ก็คิดว่าคงจะมีอะไรแบบ ให้มันเวอร์
อืม
อะไรประมาณนี้แต่ก็โอเคประมาณนี้ก็โอเค
ภาพรวมรายบุคคลจะพูดภาพรวมในส่วนของรายบุคคลฉันรู้สึกว่าซีน
พิมพ์
พิมพ์ใช่ไหมพิมพ์เยอะมากรู้สึกว่าเป็น
พิมพ์วันนี้ กิน กินเลย
เป็น center
เป็น เอ็ม วี พี เลย
คือเรื่องเพลงอ่ะไม่รู้นะว่าลายมันเท่ากันหรือเปล่าแต่เรื่อง
อืม อืม
screen time ของใน เอ็ม วี อ่ะ
อืม
พิมพ์เยอะมากๆรวมทั้งลายเต้นด้วย
อ่ะ
คือพิมพ์ทั้งเป็น center ท่อน hook แล้วก็เป็น เบรกแดนท่อนที่สองคือ
ก็รู้สึกว่าก็มี screen time เยอะ
เยอะ
เออแต่ก็มีหลายๆซีนที่รู้สึกอุ๊ย จึ้งนะเราจะบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมแบบเนี้ยคือแอบจึ้งอยู่
เออจึง ดี
หลายคนคือคือชอบลุคนะ
เออ
แต่มันรู้รู้สึกฉันชอบ khunpol
คุณวฉันฉันก็ชอบฉันก็ชอบหุ่นโคตรบนบน
เป็นพิเศษ เป็นพิเศษแต่เขารู้สึกว่าจึ้งก็คือเอเอ
เออเอลุกใส่แว่นตา
คือคือน่าสนใจ
เออ
คือเป็นไป
จริง
ถูก
จริง copper ก็ดีเหมือนกัน
ถูก
เออ
ทีนี้ก็องค์รวมกันดีทุกคนถูก
เออรอบนี้คือมาดีนะ
จริง
costume makeup ใด
เออก็จะเป็นแบด
ๆใช่ก็ดูเป็นงานไป
จริงเออจะมีความแบบเข้มมีความเครื่องหน้าหนักนิดนึงเออเพราะสองเพลงก่อนหน้านี้ที่เป็น
อืม
unit ก็จะเป็นแบบไม่หนักขนาดนั้นเป็น
ใช
feel feel มากกว่าเอออะไรเงี้ย
่ แต่อันนี้คือคอนเซปต์ หนักจริงๆอืม
ชัดเจนอืมชัดเจนชัดแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนจะแบ่งท่อนท่อนร้องกันแบบไม่แย่นะ รู้สึกว่าแต่ละคนก็มีท่อนที่ได้โชว์ของตัวเองคือไม่มีซูมไม่มีใครจมขนาดนั้น
สำหรับนี่คนที่ไม่ค่อยมีซีนที่สุด
เราเรารู้สึกว่า rap line จะจมหน่อยอืม
คือจินอุก
rap line จะจมนิดนึง
ก็ยังพอมีซีนอยู่แต่ก็ก็ถ้าเทียบกับหลายๆคนก็คือมีซีน jinwook มีซีนน้อยที่สุด
อืม
เออรู้สึกว่าเห็นน้อย
อุ๊ยพอพูดถึงท่าเลื้อยหน่อย
เออถ้าควง
คือเป็นงูกันอะรอบเนี้ยเป็นเป็นเลื้อยเลยเป็นไหลเลย
คือเอ คือเอวควงแรงมาก
คือบิดคือเลื้อยสุดๆจริง
หลายรอบอะ performance ดี
เออพอมันดี
ถูกต้อง
พอมันถูกต้องแล้วไม่ต้องมาดูไลฟ์น่าจะจัดใจกว่านี้เออ
เออ พูดในเรื่อง vocal คือมันมีซีนหนึ่งที่ภูกับไทยใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
เออที่แบบ
ดวน
จะมาดวล
เป็นฮอนเป็นไฮท่อน high note อ่ะ
คือเป็น high note คู่เออ
เออเคยเห็นเป็นซีน high note คู่แต่ไม่รู้จริงๆไม่รู้เป็นเสียงใคร
ก็ก็น่าจะ high note คู่เพราะทำเป็น feel high note คู่เหมือนกันน่ะแต่เสียงเหมือนเสียงมันกลืนกันมากอ่ะเออ
เออเป็น feel high note คู่เออ เออ
เรารู้สึกว่าว้าว
แต่ก็แต่ก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเป็นสองคนนี้
ใช่ไม่คือภูอะไม่เซอร์ไพรส์คือน่าจะเป็นภูน่าหนึ่งแต่เซอร์ไพรส์ไทย
อ่ะ อ่ะ แต่ไทยก็คือเลิศนะ
เออ
ไทยคือเลิศตลอด
จริงคู่กับภูอะ
เออก็คือก็คือก็คือเอาเรื่อง
เออ แล้วหลังจากนั้นคือ nex เป็นเปิดเบรกแดนว่ะ
ถูก อันนี้คือถูกต้อง
เลิศ เออไม่คือจากที่คิดมาคืออันนี้คือมันแบบเหมือนเด็กได้ลองลองอะไรใหม่ๆเนาะ
คือจึ้ง เออได้แบบ มีมีเออ
สลับ เออ
สลับสับเปลี่ยน
ใช่ถูกต้อง
คือจะบอกเลยว่าทำได้ทุกอย่าง all rounder ประมาณนั้นถูกอ่ะ
จริง อืม
ก็รอติดตามบัสใน next step ว่าจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
เอาจริงคืออยากเห็นอะไรในบัส คือตอนนี้เรามีแบบ summer เราก็มี
เออ
dance dance แล้วก็มี เพลงสดใสน่ารักเราก็มีเพลงช้าแล้วก็มี
อืม ไม่คือมันมันจะเริ่มเข้าใกล้ละอันนี้คือ
อ่า
มีความแข็งแรงแต่ติดเซ็กซี่ถ้าเราจะมาเซ็กซี่ล่ะ
อ่า เลย
แต่น้องก็ยังเด็กอยู่ไงก็
เออ
ก็อยากดูแต่ก็ ยังไม่อยากให้เริ่มเซ็กซี่
จากการที่ปูมันเนี่ย แค่รู้สึกว่า โอเคบัสทำได้หลายคอนเซปต์ ก็คิดว่าครั้งหน้าหน้าเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอื่นๆ ให้เห็น
อืมก็น่าจะต้องมีแหละ
เออ อาจจะเป็นเจ้าพ่อคอนเซปต์คนต่อไปก็ได้เออ
อืม
อะไรอย่างงี้
อ่ะก็รอดูกับคอนเซปต์หน้าว่าจะเป็นยังไงส่วนเพลงนี้ก็คือ
ถูก
ถูกต้อง
อือฮึ
รอ performance ว่าจะเป็นยังไงอะไรทำไมก็ติดตามดูละกัน
อืม
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วด้วยจ้า
ส่วนนี้อันยอง